ไว้นะครับ ส่วนเรื่องของคู่ครองความรักนั้นนะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบสี่ จนถึง ประมาณวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย นะครับ พระราหูก็ยังคงทับตัวอยู่แล้วก็เล็งลงมายังเรือนคู่ครองอยู่นะครับ ก็ยังคงเป็นช่วงวิบากกรรมพิสูจน์รักแท้อยู่ต้องบอกอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่า มันจะมีเรื่องจุกจิกใจเรื่องทุกข์ใจเครียดใจเครียดมากกับ เรื่องของคู่อยู่ไม่น้อยนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็มักจะไม่เข้าใจกันนะครับเออต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง ใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการคบหาดูใจกันมันก็อาจจะเป็น ช่วงที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ เพื่อพิสูจน์รักแท้อย่างที่ได้บอกนะครับ มันเป็นช่วงของการคัดกรองคนเนาะ ถ้าใครที่ไม่ใช่คู่แท้ของชาวพฤษภเนี่ยหรือว่าไม่มีบุพกรรมที่ทำร่วมกันมานะ ก็จะมีเหตุให้ต้องเดินจากกันไปในช่วงระยะเวลานี้แหละครับ แต่ถ้ายังมีวาสนาต่อกันอยู่นะครับ ถึงแม้จะห่างเหินกันก็ตาม ก็จะมีเหตุให้ต้องกลับมาคุยกลับมาหากันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ โดยเฉพาะตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนะ คู่ครองจะพาตั้งตัว คู่ครองจะเป็นตัวตั้งตัวตีหลัก เป็นผู้นำในการพาลุยทำงานใหญ่บางอย่างนะครับ พาให้เกิดความร่ำรวยขึ้นมานะ คนที่คบหาดูใจกันมา ถ้าผ่านช่วงทดสอบนี้ไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ ยกระดับความสัมพันธ์ หรือว่าลงหลักปักฐานกันอย่างจริงๆจังๆกันเลยนะ ส่วนพฤษภที่เป็นคนโสดนั้นนะครับ ก็จะเป็นปีที่จะมีต่างเพศเข้ามาสานสัมพันธ์พร้อมกันหลายๆคนอยู่นะครับ ก็ดูค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าหากคุณไปเน้นในเรื่องของงานนะ เน้นในเรื่องของภาระหน้าที่เป็นหลัก ใช้เสน่ห์ที่ตนเองมีอยู่เนี่ย เอามาเป็นนักเมตตาให้คนรักให้คนหลง เอามาสร้างสัมพันธ์นะครับ เป็นใบเบิกทาง ผมมองว่าการงานในปี หกสิบห้า นั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดี แล้วก็เกิดขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ มกรากุมภามีนาความผันผวนยังมีเยอะอยู่นะครับ มันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมีความคิดมากอยู่พอประมาณนะ ในช่วงนั้น พอขยับเข้ามาเมษาเป็นต้นไปนะครับ ดวงจะเปิด พลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งรุ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ เอาล่ะครับ ก็คงจะขอฝากกับ